ชุดชั้นในที่ผู้ชายวัย 30 ทุกคนต้องมีไว้ครอบครอง สามีของฉันมีพลังมากขึ้นตั้งแต่ใส่มัน ตัวผ้าฝังด้วยแม่เหล็ก 108 ชิ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น สามารถให้การบำบัดด้วยแม่เหล็กได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องออกกำลังกายหรือทานยา การนวดเชิงลึกแบบจุดต่อจุด หนาขึ้นและใหญ่ขึ้นใน 7 วัน และกลับมามีความเป็นลูกผู้ชายอีกครั้ง นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก เพื่อนร่วมงานของฉันเคยมีเวลาเพียง 3 วินาทีในแต่ละครั้ง ภรรยาของเขามักจะบ่นเกี่ยวกับเขา ตั้งแต่ฉันซื้อชุดชั้นในนี้ อย่างน้อยครั้งละครึ่งชั่วโมง ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยามีความกลมกลืนกันมากขึ้นเรื่อยๆ ภรรยาของเขาไม่สามารถทิ้งเขาได้เลย นอกจากจะทำให้ผู้ชายมีพลังมากขึ้นแล้วชุดชั้นในเหล่านี้ และยังสามารถใช้รักษาปัญหาต่อมลูกหมาก ให้คุณห่างไกลจากโรคต่างๆ เช่นปัสสาวะบ่อยเร่งด่วนและปัสสาวะลำบาก นอกจากนี้ยังต้านเชื้อแบคทีเรีย 7A และมีก้นที่ไวต่ออุณหภูมิ ชุดชั้นในแบรนด์ใหญ่หลายแห่งทำจากวัสดุนี้ ระบายความชื้นและระบายอากาศได้ ใส่แล้วเย็นลงทันที 20 องศา ใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่ ช่วยให้คุณแห้งตลอดทั้งวัน ไม่ว่าคุณจะใส่แบบไหนก็ไม่เสียรูปทรง ซักแค่ไหนก็ไม่ซีดจาง สามีของฉันกล่าวว่า หลังจากสวมใส่แล้ว ฉันไม่เคยเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งอื่นใด สิ่งสำคัญคือต้องสั่งซื้อตอนนี้ และยังมีส่วนลด 80% อย่าลังเลสั่งซื้อเลยตอนนี้